อืม วันนี้มานึ่งนึ่งกิ้มนะไม่ใช่ย่างกิ้ม <laughs> วันนี้มี หมึกกระดองเกี๊ยวแล้วก็กุ้งค่ะ นี่ค่ะ หอมห่วยห่วย เดี๋ยวไปกินกับยายเด้อ หมูของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมูของเราก็สุกแล้วจ้า ทีนี้ยายก็จะไปแกงหมูแล้วนะคะใส่ขี้เหล็ก นี่ค่ะ มาแกงขี้เหล็กแล้วนะคะนี่ก็คือเครื่องแกงนี่กระชายนี่กระชายเครื่องแกงค่ะอับบึ้มลงไปเลย อ่ะ อืม อ่ะ ได้ที่แล้วจ้ะ อันนี้เป็นขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กจ้ะ ปึ๊บลงไปเลย ไปเลยจ้ะ ขี้เหล็กจ้ะขี้เหล็กลงไปแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นหมูนะคะหมูที่ย่างเมื่อกี้เลยค่ะนี่ค่ะ อ่ะหมูหนึ่งกิโล ลงไปเลยค่ะ อันนี้ ใบมะกรูด ลงไปเลยจ้าลงไปเลย อ่า แล้วก็จะมาเป็นพวกเครื่องปรุงค่ะ น้ำตาล ชูรส รสดีค่ะ ค่ะ เค็มมันหวานเผ็ดยังไงก็เติมทีหลังนะคะ อันนี้ค่ะกำลังเดือดเลยค่ะ อ่ะ จ่อตรงนี้หน่อยใกล้ๆหน่อยเออกำลังเดือดเลยค่ะ อ่ะไปกินกันเลย มาเด้อจ้ามากินกับยายเด้อเสร็จแล้วนี่คือแกงขี้เหล็กพะโล้หมูไก่ซี่โครง กุ้ง หมึก มาค่ะ ไปกินกันเลยจ้า